คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่ดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้ามองลึกลงไป มันคือการบอกอะไรบางอย่างจากกองทัพไทยไปยังรัฐบาล เหมือนเป็นการมัดมือชกในเชิงนโยบาย ที่มัดมือทั้งนายกอนุทิน และรัฐมนตรีกลาโหม บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์จนดิ้นไม่หลุด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันทุกแง่มุม ตั้งแต่ความสำคัญของการประชุมในวันที่ 19 กันยายน ซึ่งเป็นวันที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยอย่างยิ่งยวด เราจะมาถอดรหัสมติ 3 ข้อที่แข็งกร้าวที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือ ปิด สร้าง สู้ ที่กองทัพประกาศกร้าวว่าจะจัดการกับเขมร และที่สำคัญที่สุด เราจะมาขยี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง การหักหน้ารัฐมนตรีกลาโหมกันซึ่งซึ่งหน้า และสัญญาณที่ถูกส่งไปถึงนายกหนู
ค่ะ แล้วการเลือกจัดประชุมในวันที่ 19 กันยายนนี้มันมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่แหละครับ มันตรงกับวันครบรอบการทำรัฐประหารเมื่อปีพุทธศักราช 2549 พอดิบพอดีเลย ที่กองทัพเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลทักษิณ การเลือกประชุมในวันนี้มันเหมือนการตอกย้ำเตือนความจำรัฐบาลพลเรือน ว่ากองทัพเคยมีบทบาทในการชี้ขาดทิศทางของประเทศในยามที่มองว่าความมั่นคงกำลังสั่นคลอน การตัดสินใจเรื่องความเป็นความตายของชาติยังอยู่ในมือของกองทัพ และพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ยังบอกในที่ประชุมเลยครับ ว่า 18 ปีหลังรัฐประหารปี 2549 วันนี้ทหารได้รับการยอมรับจากประชาชนอีกครั้ง จากการเสียสละเลือดเนื้อและชีวิต
อือหือ แล้วที่บอกว่าการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายของผู้บัญชาการหลายท่านล่ะคะ
คือการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายของผู้บัญชาการเกือบทุกเหล่าทัพครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศ
กองทัพไทยนะคะมีการจัดการประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพครั้งที่
ก่อนที่จะเกษียณอายุราชการ
5 ประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะ
จะมีก็แต่ผู้บัญชาการทหารบกที่จะเกษียณในปี 2570 และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่จะเกษียณในปี 2569 ที่ยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป
โดยมีพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูง
ดังนั้นมติที่ออกมาในการประชุมเนี่ยจึงเป็นรูปแบบของการส่งต่อภารกิจ ให้กับผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดใหม่ที่จะเข้ามารับตำแหน่ง เป็นมรดกที่รุ่นพี่ฝากไว้ให้ต้องสานต่อ
นี่มันมัดมือชกเหมือนกันนะคะเนี่ย
นั่นน่ะสิครับผบ.เหล่าทัพชุดใหม่ไปก็ต้องเดินตามแนวทางสายแข็งนี้เท่านั้น จะมาเปลี่ยนใจทีหลังไม่ได้ เพราะจะเท่ากับว่าหักหน้าและไม่เคารพรุ่นพี่ที่วางรากฐานไว้ นี่คือการทำให้แน่ใจว่านโยบายปิดสร้างสู้ จะถูกฝังรากลึกเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของกองทัพไปอีกนานแสนนาน
แล้วผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้มีความพิเศษแตกต่างจากครั้งอื่นๆ ใช่ไหมคะ
พิเศษแน่นอนครับ เพราะทั้งนี้ไม่ได้มีแค่ 4 เหล่าทัพ แต่เป็นการรวมพลังของ 5 หน่วยงานความมั่นคงหลักของประเทศ ประกอบด้วย ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้บัญชาการทหารอากาศ และที่สำคัญคือมีพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมประชุมด้วย มันทำให้เห็นชัดเลยว่า นี่คือมติที่เป็นเอกฉันท์ของทุกหน่วยงานความมั่นคงไทย และยังเป็นการขยายขอบเขตคำว่า ความมั่นคงให้กว้างขึ้น ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การรบในสนามรบ แต่ยังรวมไปถึงการบังคับใช้กฎหมาย การควบคุมฝูงชน ซึ่งมันตอบโจทย์สถานการณ์ชายแดนตอนนี้เลยครับ ที่ฝ่ายเขมรใช้พลเรือนทั้งผู้หญิง เด็ก หรือแม้กระทั่งพระสงฆ์มาเป็นโล่มนุษย์ สร้างความวุ่นวายตลอดเวลา
การแสดง พลังเป็นปึกแผ่นแบบนี้มันทำให้รัฐบาลหรือนักการเมืองที่จะคิดคัดค้านนี้ต้องคิดแล้วคิดอีกเลยนะคะ เพราะท้าทายสถาบันความมั่นคงของชาติทั้งระบบเลยทีเดียว
ถูกต้องครับ แล้วมติ 3 ข้อที่ว่าปิดสร้างสู้ ที่กองทัพส่งตรงไปยังรัฐบาลของนายกหนู นี่มันคือหัวใจสำคัญของการยึดอำนาจเชิงนโยบายในครั้งนี้เลย อย่างข้อแรกคือปิด ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้โครงการปิดด่านผ่านแดนถาวร และจุดผ่อนปลนการค้าตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ต่อไปอย่างไม่มีกำหนด ซึ่งนี่เป็นการยกระดับจากเดิมที่พลเอกทรงวิทย์เคยบอกว่าเราแค่จำกัดเวลาผ่านด่าน แต่คราวนี้คือปิดยาวครับ จะปิดไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย หรือเขมรไม่เป็นภัยคุกคามต่อไทยอีกต่อไป ซึ่งคำว่าไม่เป็นภัยคุกคามเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขที่คลุมเครือมาก คนที่ตัดสินว่าไม่เป็นภัยคุกคาม ก็ต้องเป็นกองทัพนั่นเองครับ เท่ากับว่ากองทัพยึดอำนาจในการตัดสินใจ เรื่องเปิดปิดด่านมาไว้ในมืออย่างสมบูรณ์แบบเลย
อ๋อ แล้วมติข้อที่ 2 เรื่องสร้างล่ะคะ
สร้างในที่นี้คือการสร้างรั้วชายแดนครับ กองทัพประกาศชัดเจนว่าการสร้างรั้วเป็นความจำเป็นเพื่อปกป้องชาติจากภัยคุกคาม วัตถุประสงค์หลักก็เพื่อป้องกันปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ ไม่ว่าจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การค้ายาหรือการค้ามนุษย์ และทำให้การลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายเนี่ยทำได้ยากขึ้น
ดีเลยค่ะ
ส่วนการสู้เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การยิงกันตูมตามอย่างเดียวครับ แต่ครอบคลุมถึง 3 มิติหลักๆหนึ่งคือการยึดหลักกฎการใช้กำลังสากลหรือที่เรียกว่า ROE ซึ่งให้อำนาจทหารไทย ในการป้องกันตนเองล่วงหน้าได้ทันที หากพบว่ามีการกระทำที่เป็นปรปักษ์หรือมีเจตนาที่เป็นปรปักษ์เกิดขึ้น เช่น การส่งโดรนเข้ามาสอดแนม หรือการเตรียมกำลังจะโจมตีเรา ทหารเราสามารถจัดการได้เลย ไม่ต้องรอให้ถูกยิงก่อน
ค่ะ
2. คือการเตรียมรับมือกับสงครามในเขตสีเทาที่เขมรชอบใช้ครับ คือการใช้พลเรือนเป็นแนวหน้า ใช้ผู้หญิงเด็กพระสงฆ์มาประท้วง มารื้อลวดหนาม กองทัพได้ประสานกับตำรวจแห่งชาติ เพื่อนำกฎหมายควบคุมฝูงชน 7 ขั้นตอนมาปรับใช้ เพื่อจัดการกับม็อบแบบเด็ดขาดและเป็นไปตามหลักสากล และ 3. คือการต่อสู้ในสงครามข่าวสาร การตอบโต้การบิดเบือนข้อมูลที่เขมรพยายามสร้างเรื่องว่าไทยใช้อาวุธเคมี หรือพยายามอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของเรา นี่แหละครับคือการขยายความของการสู้ให้ครอบคลุมทุกมิติ และแนวทางทั้งหมดนี้ได้ถูกนำเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้ว แต่แค่แจ้งให้ทราบนะครับว่าเราจะปฏิบัติตามแนวทางนี้ไม่ได้ขอความเห็นเขมรเนี่ยเตรียมจบเห่
แบบนี้มันขัดแย้งกับแนวทางของบิ๊กเล็กสินะคะ ที่พยายามจะใช้แนวทางการทูต
ใช่แล้วครับ สาเหตุที่ทำให้กองทัพต้องออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบนี้ก็เพราะมองว่าแนวทางทางการทูตของบิ๊กเล็กเนี่ยมันอ่อนแอเกินไป และกำลังจะทำให้ไทยเสียเปรียบ เรื่องนี้มันเริ่มมาจากการที่บิ๊กเล็กเดินทางไปประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ GBC เมื่อวันที่ 10 กันยายน
2568 ผลการประชุมที่ออกมาในวันนั้นมันคนละเรื่องกับมติของกองทัพเลย ที่ประชุม GBC พูดถึงแต่เรื่องการลดความตึงเครียด การถอนอาวุธหนัก การเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกัน และการผ่อนปรนให้มีการขนส่งสินค้าผ่านจุดผ่านแดนในพื้นที่จันทบุรีและตราด ในขณะที่บิ๊กเล็กบอกว่าไทยและเขมรย้ายหนีจากกันไปไม่ได้ ต้องแก้ปัญหากันอย่างสันติ แต่กองทัพเขามองว่าการกระทำของเขมรมันเกินกว่าจะเจรจาแล้ว
อือหือ คนละขั้วเลยนะคะ แล้วผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านว่ายังไงบ้างคะ
พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีและที่ประชุมผู้บัญชาการเหล่าทัพได้ยกระดับสถานะของเขมรขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของความขัดแย้งเลยครับ โดยประกาศอย่างเป็นทางการว่า ปัจจุบันเขมรยังถือเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ ซึ่งในทางทหารและกฎหมายมันคือการเปิดทางให้สามารถใช้มาตรการพิเศษต่างๆ ได้ เป็นการให้ความชอบธรรมกับการใช้กำลัง และการดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวทุกรูปแบบ จากนี้ไปไทยเราจะมองเขมรในฐานะปรปักษ์ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่ต้องประนีประนอมด้วยแล้ว
ท่าทีของกองทัพนี่ มันเหมือนการตอบโต้บิ๊กเล็กโดยตรงเลยนะคะ
ตรงแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยครับ บิ๊กเล็กเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการคุยเรื่องผ่อนปรน เปิดด่าน ไม่กี่วันต่อมากองทัพก็ประชุม และตอบกลับด้วยมติปิดด่านอย่างไม่มีกำหนด ชัดเจนเลยครับว่าสิ่งที่รัฐมนตรีกลาโหมไปตกลงมานั้น กองทัพไม่ยอมรับ และไม่มีทางเกิดขึ้นได้ มีรายงานด้วยซ้ำว่าในฐานะคนไม่พอใจอย่างมากต่อแนวคิดการเปิดด่านของบิ๊กเล็ก เพราะมองว่าสถานการณ์ชายแดนยังตึงเครียด ทหารเขมรก็ยังตรึงกำลังอยู่ การไปพูดเรื่องเปิดด่านตอนนี้ก็เหมือนอ่อนข้อให้เขมร
อืม แล้วเรื่องการสร้างรั้วชายแดนล่ะคะ จุดยืนของกองทัพเนี่ยมันขัดแย้งกับบิ๊กเล็กอีกไหมคะ
ขัดแย้งกันอย่างมากเลยครับ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 2568 บิ๊กเล็กเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า แนวคิดการสร้างรั้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและไม่ง่าย กังวลว่าถ้าเราไปสร้างรั้วบนตลิ่งฝั่งเราเขมรอาจจะหัวหมอ ทึกทักเอาว่าแนวรั้ว คือเส้นเขตแดนใหม่ แล้วก็จะฮุบเอาพื้นที่ลำคลองที่เป็นเส้นเขตแดนจริง ๆ ไปทั้งหมด บิ๊กเล็กก็เลยมองว่าควรต้องมีการเจรจาทำข้อตกลงทวิภาคีให้ชัดเจนก่อนที่จะลงมือสร้าง แต่กองทัพเราก็ไม่รอแล้วครับ ในการประชุมวันที่ 19 กันยายนกองทัพประกาศเลยว่าการสร้างรั้วเป็นความจำเป็นเร่งด่วน และจะเดินหน้าสร้างทันทีในพื้นที่ที่แนวเขตแดนเป็นที่ยอมรับร่วมกันแล้ว ไม่ต้องรอเจรจาให้สมบูรณ์
แนวคิดต่างกันลิบลับจริง ๆ ค่ะ
และพลตรีวิทัยลายถมยาโฆษกกองทัพออกมายืนยันจุดยืนอย่างหนักแน่นเลยครับ ท่านบอกว่าแม้การสร้างกำแพงถาวรอาจจะยังทำไม่ได้ทันที แต่ในระหว่างนี้กองทัพจะเดินหน้าสร้างรั้วรูปแบบอื่นไปก่อน เช่น รั้วชั่วคราวและรั้วอิเล็กทรอนิกส์กองทัพจะไม่ยอมให้ความกังวลทางด้านการทูตมาเป็นอุปสรรคต่อภารกิจด้านความมั่นคงอีกต่อไป
ท่าทีที่แข็งกร้าวขนาดนี้ มันส่งผลกระทบต่อสถานะของบิ๊กเล็กกับนายกหนูเต็มๆเลยไหมคะ
สำหรับบิ๊กเล็กนี่คือการทำลายความน่าเชื่อถือและอำนาจของท่านแบบย่อยยับครับ มันทำให้ท่านถูกมองว่าเป็นคนอ่อนข้อในสายตาของกองทัพและประชาชนที่รักชาติ และกองทัพก็กลายเป็นพระเอกผู้ปกป้องอธิปไตย ส่วนนายกอนุทินเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่เผชิญหน้าโดยตรงกับกองทัพครับ
ทยกัมพูชานะ ท่านบอกทำไมข่าวออกไปอย่างนั้นก็ไม่รู้
และยังได้ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่า
ไปบิดเบือนเท่าที่ตนเนี่ยพูดคุยกับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
อำนาจในการตัดสินใจเรื่องชายแดนนั้นเป็นของกองทัพ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกก็บอกว่าอำนาจอยู่ที่แม่ทัพภาคในพื้นที่
ยังไม่ได้พูดอะไรชัดเจน
ส่วนการหารือเปิดด่านก็บอกว่ายังไม่มีการสั่งการ แล้วก็ยังมีขั้นตอนอีกเยอะ นี่มันลดความสำคัญของบิ๊กเล็กชัดๆครับ
ดูเหมือนจะถอยให้กองทัพนะคะ
ถูกต้องครับเหมือนยอมรับเลยว่า รัฐบาลพลเรือนได้สละอำนาจในการกำหนดนโยบายความมั่นคงบริเวณชายแดนไปให้กับกองทัพไปแล้ว และกับการไม่ต้องปะทะกับกองทัพโดยตรง เพราะมันจะสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลได้
แล้วการแต่งตั้งพลโทอดุลบุญธรรมเจริญหรือบิ๊กดุลเข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมในช่วงเวลานี้พอดีล่ะคะ มันมีผลอะไรกับเรื่องนี้ไหม
มันเชื่อมโยงกับเรื่องนี้เต็มๆครับ การแต่งตั้งบิ๊กดุล อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้มีประสบการณ์โชกโชน ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา เข้ามาเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหม เพื่อให้ช่วยแบ่งเบาภาระงานของบิ๊กเล็ก โดยเฉพาะประเด็นชายแดนเขมร แต่เป้าหมายจริงๆเนี่ยคือการส่งนายทหารสายแข็งตัวจริงเสียงจริงเข้ามาประกบและคานอำนาจกับบิ๊กเล็ก ที่เน้นแนวทางการทูตเป็นการแก้ไขหรือช่องโหว่ในด้านความมั่นคงของรัฐบาล
ค่ะ
ที่สำคัญไปกว่านั้น บิ๊กดุลยังเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวปอรุ่นที่ 61 กับนายกหนูด้วย นี่แหละครับ สายตรงในการสื่อสารและสั่งการระหว่างนายกรัฐมนตรีกับกองทัพ โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอย่างบิ๊กเล็กอีกต่อไป
ก็กลายเป็นโครงสร้างอำนาจคู่ขนานที่กองทัพกุมความได้เปรียบอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ และท่าทีของกองทัพเราเนี่ยแข็งกร้าวกับเขมรมาตลอดไม่มีการประนีประนอมเลย กองทัพไทยได้ออกแถลงการประท้วงการกระทำที่ผิดกฎหมายและไม่เป็นมิตรของพลเรือนเขมร เรียกร้องให้เขมรยุติการกระทำที่ผิดกฎหมายในดินแดนไทย ให้ฐานเขมรควบคุมพลเมืองของตัวเองและเคารพกลไกการแก้ปัญหาชายแดนที่มีอยู่ การประกาศว่าเขมรเป็นภัยคุกคามเนี่ยมันก็รุนแรงที่สุดในทางการทูตและความมั่นคงแล้วนะครับ
ค่ะ
และมติปิดสร้างสู้ที่มีผู้บัญชาการเหล่าทัพชุดใหม่เข้ามาร่วมรับรู้ด้วยมันบ่งบอกเลยว่า ยุคแห่งการทูตแบบอ่อนข้อได้จบลงแล้วครับ จะมีแต่การเผชิญหน้าโดยยึดหลักความมั่นคงของชาติเป็นที่ตั้ง ในอนาคตเราจะได้เห็นนโยบายต่างประเทศของไทยที่แข็งกร้าวและเด็ดขาดมากขึ้น โดยเฉพาะกับเขมรที่มีปัญหากระทบกระทั่งกันอยู่ แนวทางการทูตจะถูกลดบทบาทลง และจะถูกใช้เป็นเครื่องมือสนับสนุนปฏิบัติการทางการทหาร และความมั่นคง ไม่ใช่นำอีกต่อไป นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของไทยเลยทีเดียว กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเรา เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมินสวัสดีครับ